สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่าแนะนำ Toyota Tiger D4D ให้ชมนะคะ ซึ่งคันนี้นะคะ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซี คอมมอนเรลดีเซลค่ะ ใช้งานได้ดีอึดถึกทนประหยัดด้วยนะคะ ราคาคันนี้ 97,000 บาทค่ะ รถอยู่ในอำเภอเกาะจันทร์ จังหวัดชลบุรีค่ะ Toyota Tiger D4D เกียร์ธรรมดา พวงมาลัยพาวเวอร์ เข้าไร่เข้าสวนบรรทุกค้าขายไปได้ทุกงานเดินทางไปได้ทุกที่นะคะ รถขับขี่ดี อึดถึกทนด้วยค่ะทุกท่านดูแลง่ายนะคะ รถสวยๆหน้าหลังเดิมๆค่ะ สีสันเดิมๆบางๆทั้งคันนะคะ ภายในสภาพสวยค่ะ แอร์เย็น รถเครื่องดีน้ำไม่ดันขับทางไกลได้ คัสซีไม่ผุไม่ดาม อุปกรณ์ไฟติดครบ ภาษีพรบปี 67 เล่มทะเบียนพร้อมโอนนะคะ 97,000 บาท สนใจติดต่อดูรถทดลองขับ และติดต่อคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกับผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ แอดมินใส่ข้อมูลเบื้องต้นไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนตัวแอดมินเองขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ